สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มทุกท่านครับสวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็วันที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2567 แล้วนะครับ พอแป๊บแป๊บก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะ ผ่านไปเร็วจัง การใช้ชีวิตของพวกเราก็คนเลี้ยงสัตว์ ก็เริ่มลำบากขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดี นะเศรษฐกิจก็ไม่ดีราคาสินค้าก็ตกต่ำสินค้าการเกษตรตกต่ำครบวงจรเลย นะครับวันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกจะมาแนะนำพี่น้อง FC คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับเกี่ยวกับพืชอาหารการกินของสัตว์เลี้ยง ว่า บางคนบางท่าน มีความสงสัยว่า ใบมันสำปะหลังนะครับใบมันสำปะหลังนี่ หรือหัวมันสำปะหลังเอาให้วัวควายแพะแกะกินสดๆเลยได้ไหม นะครับบางคนยังไม่รู้สำหรับพี่น้องมือใหม่ ยังไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ ก็ เป็นข้อสงสัยเป็นข้อ ซักถามกันมา ในหลายๆกลุ่มนะครับก็ขอ ตอบนะครับขอตอบขอให้ความรู้พี่น้องทาง ช่อง ของเราเลยครับขอให้ผ่านช่องของเราเลยเพราะว่า ช่องคนอื่นเขาเราก็ไม่กล้าที่จะไปแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเสือก <laughs> นะก็ขอ ตอบพี่น้อง FC นะครับขอตอบพี่น้อง FC เพื่อพี่น้อง FC มือใหม่ของซันดาฟาร์มที่เข้ามาดูแล้ว มีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมถึงกินไม่ได้กินแล้วถ้ากินแล้วเป็นยังไงนะครับ มันมีสารไซยาไนด์พี่น้องครับมันมีสารไซยาไนด์ สารตัวนี้สามารถทำให้วัวควายแพะแกะคือพูดง่ายๆว่าสัตว์สี่กระเพาะเนี่ย ท้องอืดเสียชีวิตได้เลย นะฮะท้องอืดแล้วเสียชีวิตได้เลยท้องอืดรุนแรงนะแต่ถ้าเป็นสัตว์กระเพาะเดียวประเภทหมูประเภทม้าประเภท อะไรก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ที่ มันเป็นสัตว์กระเพาะเดียว กินได้ ถ้าสัตว์สี่กระเพาะกินไม่ได้นะครับท้องอืดนะท้องอืดมาถ้าท้องอืดแล้วทำยังไงนะครับท้องอืดแล้วทำยังไงก็ ต้องรักษาแล้วครับต้องใช้วิธีการรักษาท้องอืดทั้งใช้น้ำมันพืช แล้วก็ใช้สายยางเขียวๆนะครับสายยางเขียวสอดเข้าไปผมลงเฟซไว้แล้วนะครับผมลงคลิปไว้แล้วพี่น้องลองไปเปิดดูนะในคลิปการรักษาเรื่องท้องอืดนะครับผมลงเอาไว้ 2-3 คลิปเลยนะฮะเป็นห่วงมากเรื่องนี้เสียชีวิตนะ อาการวัวท้องอืดเป็นยังไงก็ท้องจะพองทั้งสองข้าง จะพองด้านซ้ายมากที่สุดเพราะด้านซ้ายเป็นด้านกระเพาะลูเมนนะจะพองจะอืด ตึงเลยครับอืดตึงแล้วก็ถ้าเคาะดูจะเสียงดังปุ้งปุ้งปุ้งมีแต่ลมนะแล้ววัวควายก็จะแสดงอาการเตะท้องล้มตัวลงนอนกระวนกระวายผุดลุกผุดนั่งแล้วก็เตะท้องนั่นแหละครับอาการท้องอืดถ้าล้มตัวลงนอนแล้วลุกไม่ขึ้นนั่นคือจะเสียชีวิตแล้วจะต้องช่วยแล้วครับจะหายใจไม่ออกแล้ว วิธีการช่วยง่ายนิดเดียวบางคนก็บอกว่าเจาะกระเพาะเลยบางคนก็บอกว่าเอา เหล็กเจาะกระเพาะเจาะตรงกระเพาะระบายลมออกมานะครับมันจะมีเหล็กเจาะพอร์ตเนาะ ซึ่งก็จะเป็นการทรมานเป็นทำให้เขาเจ็บแต่ก็ช่วยได้นะครับวิธีนั้นก็ช่วยได้ดีมากด้วยนะถ้าคนเจาะเป็นคนใจกล้ามันจะมีเหล็กที่ซื้อขายกันโดยเฉพาะ หรือใช้เหล็กแทงสะพายเหล็กเจาะสะพายก็ได้ นะครับรักษาแผลให้ดีรักษาความสะอาดให้ดีก็ไม่มีปัญหา หรือจะใช้วิธีที่ซันดาฟาร์มใช้ประจำคือสายยางสอดเข้าข้างมุมปากครับสอดเข้าไปจนถึงกระเพาะแล้วระบายลมออกมาระบายน้ำ แก๊สออกมาระบายน้ำเขียวๆออกมาแล้วก็เอาน้ำมันพืชกรอกสวนเข้าไป1 ลิตร อย่างนี้ก็ปลอดภัย 100% ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ต้องตามรักษาแผล แต่เน้นนะครับสายยางที่ใช้ต้องเป็นสายยางใหม่เท่านั้นนะถ้าเป็นสายยางเก่าพี่น้องสอดไม่เป็นพี่น้องทำไม่ถนัดมือ วัวกัดสายยางลงไปสายยางไปหักข้างใน หนักเข้าไปใหญ่ครับทีนี้สายยางเข้าไปอยู่ในกระเพาะเสร็จเลยย่อยก็ไม่ย่อยต้องผ่าตัดออก ยุ่งไปใหญ่เลยนะครับมันมีดีมันก็มีเสียพระพลาดมาก็ เสียแต่เพราะฉะนั้นมันกันพลาดได้เราใช้สายยางใหม่เท่านั้นสายยางใหม่กัดเท่าไหร่มันก็ไม่หักไม่แตกนะครับสายยางสีเขียวๆที่เป็นร่องๆนะ เพราะฉะนั้นเน้นนะครับการที่จะช่วยท้องอืดด้วย สายยางต้องใช้สายยางใหม่เท่านั้นสายยางเก่านี่กัดขาดลงไปในกระเพาะเดือดร้อนกันมาเยอะแล้วนะครับเดือดร้อนมาเยอะแล้วแล้วก็มาด่าเจ้าของสูตรว่า ทำให้เกิดอันตราย นะก็ต้องขอบอกขอย้ำว่าอย่าใช้สายยางเก่าเด็ดขาดสายยางเก่ามันมีโอกาสขาดมีโอกาสโดนกัดขาดได้นะครับ นะอ้าวน้ำมันพืชเกี่ยวอะไรน้ำมันพืชก็จะไปทำให้กรดที่มันทำให้ท้องอืดนะครับกลายเป็น ไม่เป็นกรดนะมันจะไม่ท้องอืดเพิ่มเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ ควรใช้น้ำมันพืช1 ลิตรนะแต่ถ้าตัวเล็กๆก็ใช้แค่ครึ่งลิตรก็ได้นะดูตามอาการแต่ถ้ามันยังอืดอีกมันกลับมาอืดอีกทำใหม่อีกครับทำใหม่จนกว่าจะไม่อืดนั่นแหละหรือเพิ่มปริมาณน้ำมันพืชลงไปน้ำมันพืชไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายสัตว์นะครับ ไม่เป็นอันตรายเพราะเรากรอกทางสายยางมันจะไม่เข้าหลอดลม กรอกทางสายยางมันจะเข้าไปกระเพาะเลยเพราะสายยางมันอยู่ในกระเพาะอยู่แล้ว นะครับ ถ้าพี่น้องมีข้อสงสัยมีอะไรที่ไม่เข้าใจในการรักษาในการดูแลบอกได้เลยนะครับ มันสดใบมันสดหัวมันสดห้ามให้กินเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจำนวนมากหรือจำนวนน้อยแต่ถ้ากินเพียงเล็กน้อยเดินผ่านมาแล้วคว้ามับสองมับก็ไม่เป็นไร นะหยวนหยวนได้แต่ถ้าตั้งใจให้กินไม่นะครับแล้วจะให้กินได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้ ทำวิธีการหมักก่อนหรือตากแดดก่อนนะครับถ้ามันหัวมันก็ทำเป็นแผ่นเป็นแว่นเป็นชิ้นเป็นป่นอะไรก็ได้แล้วตากแดดเป็นมันเส้นที่เขาเรียกมันเส้นนั่นนะครับแล้วให้กินโอ้ประโยชน์สูงมาก ถ้าเป็นใบมันต้นมันเง่ามันบดให้ละเอียดแล้วตากแดด3แดดเอาให้กิน โปรตีนสูงมากมีประโยชน์ต่อร่างกายสัตว์ ร่างกายวัวควายของเรามากๆครับแพะแกะก็กินได้ นะครับยกเว้นอย่าให้กินสดนะเอาตากแดดก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ